สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกๆคนนะคะ ชั่วโมงนี้ก็พบกับคุณ Kruchaya นิตนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันเรื่องโครงสร้างและลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่เหมาะสมกับการดำรงชีวิตในแหล่งที่อยู่ตอนที่หนึ่งกันค่ะ เรามาเริ่มต้นจากภาพนี้กันค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าสุนัขพันธุ์ไทยนะคะ มีลักษณะเป็นอย่างไรคะอ่าแต่คำถามนะคะถามว่าสุนัขพันธุ์ไทยมีลักษณะที่เหมาะกับอากาศร้อนของประเทศไทยยังไง จากภาพนะคะเราจะเห็นเลยลักษณะเด่นของเขานะคะ จะเห็นว่าสุนัขพันธุ์ไทยมีขนสั้นค่ะ เพราะสภาพอากาศในประเทศไทยมันร้อนนั่นเองนะคะ อ่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ กิจกรรมที่หนึ่งนะคะ โครงสร้างและลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่เหมาะสมกับการดำรงชีวิตเป็นอย่างไรนะคะสำหรับจุดประสงค์ในชั่วโมงนี้ก็เพื่อให้นักเรียนสำรวจแล้วก็บรรยายโครงสร้างและลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตในแหล่งที่อยู่ต่างๆได้นะคะ อ่ะ วัสดุอุปกรณ์นะคะ ถ้าเป็นในสภาวะปัจจุบันนะคะ เอ้ย สภาวะปกตินะคะ คุณครูจะให้พวกเรานะคะ พาพวกเราสะพายกล้องถ่ายรูปหรือว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะคะ ไปถ่ายรูปสัตว์ตามที่อยู่ต่างๆนะคะ แล้วก็ นำภาพนั้นมา แปะลงนะคะ แต่ด้วยสภาวะการแบบนี้เราใช้ดินสอสีกันก็ได้นะคะ ดินสอสี แล้วทำยังไงนะคะ ให้นักเรียนเลือกสิ่งมีชีวิตหนึ่งชนิดนะคะ มาสังเกตแล้วก็วาดรูปหรือว่าถ่ายรูปเพื่อแสดงโครงสร้างและลักษณะของสิ่งมีชีวิต และระบุ ระบุแหล่งที่อยู่ของสิ่งมีชีวิตที่เลือกแล้วก็บันทึกผลนะคะ นักเรียน จริงๆวันนี้นะคะ คุณครูให้นักเรียนเลือกได้นะคะ ว่านักเรียนจะถ่ายรูปแล้วก็เอาปริ้นมาแปะ หรือว่านักเรียนจะวาดรูปเอานะคะ เอาที่นักเรียนสะดวกนะคะ หรือเอาที่ เราสามารถทำได้นะคะ ถ้าใครไม่มีหรือใครไม่สามารถปริ้นภาพได้ก็ใช้วิธีการวาดรูปก็ได้ค่ะ ทำได้แล้วนะคะ เราก็มาอภิปรายว่าโครงสร้างและลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่เราเลือกนั้นน่ะ มีความเหมาะสมต่อการดำรงชีวิตในแหล่งที่อยู่หรือไม่อย่างไรนะคะ โดยการบันทึกผลนะคะ ในใบงานศูนย์หนึ่งนะคะ เรื่องโครงสร้างและลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่เหมาะสมกับการดำรงชีวิตในแหล่งที่อยู่นะคะ บันทึกยังไงนะคะ ยกตัวอย่างเช่น คุณครูเลือกนกแก้วนะคะ คุณครูก็ไปถ่ายรูปนกแก้วปุ๊บมาแล้วครูก็ปริ้นมาแปะใช่ไหมคะ หรือถ้านักเรียนไม่สะดวกนะคะ นักเรียนบูรณาการกับรายวิชาศิลปะนะคะ วาดรูปลงสีนะคะ แล้วก็บอกว่าสิ่งมีชีวิตที่เลือกคือนกแก้วนั่นเองแบบนี้นะคะ บอกก่อนว่าสิ่งมีชีวิตที่เลือกคืออะไรนะคะ แล้วก็วาดรูปโครงสร้างลักษณะของสิ่งมีชีวิตก็คือวาดรูปที่เรามองเห็นนะคะอ่ะ แหล่งที่อยู่ของสิ่งมีชีวิตนะคะ ที่นกแก้วอยู่คือที่ไหนนะคะ ก็ระบุไปว่าในป่านะคะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างอ่าครูก็ระบุไปว่าในป่านะคะ ทีนี้โครงสร้างและลักษณะของสิ่งมีชีวิตเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมนะคะ ถ้าเหมาะสมนักเรียนก็ตอบว่าเหมาะสมนะคะ ถ้าไม่เหมาะสมนักเรียนก็บอกว่าไม่เหมาะสมนะคะ ซึ่ง ตรงนี้นะคะในข้อตัวอย่างของคุณครูที่เลือกนกแก้วมาแล้วบอกว่าแหล่งที่อยู่ของเขาคือในป่านะคะ โครงตามโครงสร้างและลักษณะของเขาแล้วนะคะ เหมาะสมกับการดำรงชีวิตในแหล่งที่อยู่นั้นนะคะอ่าเพราะอะไร เพราะนกมีปีกทำให้บินขึ้นไปหาอาหารตามที่ต่างๆได้นะคะ แล้วก็มีขาและเท้าที่เกาะกิ่งไม้ได้นะคะ แล้วก็มีปากที่แหลมไว้กินอาหารได้นั่นเองนะคะ อ่าตัวอย่างอีกนะคะก็คือแหล่งน้ำนะคะ แหล่งที่อยู่ของสิ่งมีชีวิตแหล่งน้ำนะคะ สัตว์ที่คุณครูเลือกก็คือปลากัดค่ะอ่าปลากัดกับแหล่งน้ำนะคะ โครงสร้างและลักษณะของสิ่งมีชีวิตเหมาะสมกับการดำรงชีวิตในแหล่งที่อยู่ไหมคะอ่าถ้าเหมาะสมนักเรียนก็เลือกว่าเหมาะสมนะคะ ถ้าไม่เหมาะสมนักเรียนก็ตอบว่าไม่เหมาะสมในข้อนี้นะคะ ปลากัดนะคะอยู่ในแหล่งน้ำนะคะ เหมาะสมนะคะ เหมาะสมกับการดำรงชีวิตนะคะ ซึ่งทำไมถึงบอกว่าเหมาะสมเพราะอะไร ก็เพราะว่าปลากัดมีครีบช่วยในการเคลื่อนที่นะคะ แล้วก็หายใจด้วยเหงือกมีเกล็ดนั่นเอง นี่อันนี้คือตัวอย่างลักษณะของการบันทึกนะคะอ่ะทีนี้ลองมาดูค่ะ คุณครูไปถ่ายภาพเต่าหกมาอ่ะเต่าหกนะคะ หรือคุณครูอาจจะวาดรูปก็ได้ นักเรียนอาจจะวาดรูปก็ได้นะคะ แหล่งชีวิตที่ เอ้ย แหล่งที่อยู่ของสิ่งมีชีวิตชนิดนี้ก็คือบนบกนะคะ ทีเนี้ยเต่าหกอยู่บนบก อ่า ถ้าตามโครงสร้างของสิ่งมีชีวิตนี้เนี่ยเหมาะสมไหมอ่า ถ้าเหมาะสมนะคะ นักเรียนก็ตอบว่าเหมาะสมอ่าอันนี้ครูตอบว่าเหมาะสมนะครูขีดเส้นใต้สีแดงนะคะ เหมาะสมกับการดำรงชีวิตในแหล่งที่อยู่นะคะ เพราะอะไร เพราะมีกระดองที่นูนหนาเพื่อป้องกันตัว มีขาเท้าและเล็บยาวเพื่อขุดดิน แล้วก็มีผิวหนังเป็นเกล็ดหยาบนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเต่าหกนะคะ อยู่บนบกนะคะ ตามโครงสร้างและลักษณะของสิ่งมีชีวิตกับการดำรงชีวิตในแหล่งที่อยู่เนี้ยเหมาะสมนะคะ อ่ะ ทีนี้คุณครูเลือกแมว แมวเหมียวน่ารักนะคะ แมวเหมียวแหล่งที่อยู่ของสิ่งมีชีวิตนี้ก็คือบ้านนั่นเองนะคะอ่ะตามโครงสร้างและลักษณะของสิ่งมีชีวิตกับการดำรงชีวิตในแหล่งที่อยู่เหมาะสมนะคะ เพราะอะไร เพราะมีขนและหาง มีเล็บแหลมคม มีตาที่สามารถมองเห็นกลางคืนได้ดีนั่นเองนะคะ อ่ะมาถึงกระต่ายค่ะ กระต่ายนะคะ แหล่งที่อยู่ของสิ่งมีชีวิตชนิดนี้ก็คือทุ่งหญ้านะคะ แล้วก็โครงสร้างตามโครงสร้างและลักษณะของสิ่งมีชีวิตในการดำรงชีวิตในแหล่งที่อยู่นะคะ เหมาะสมที่จะอยู่กับทุ่งหญ้านะคะ โดยกระต่ายนะคะมีดวงตาที่มีลักษณะกลมโต มีใบหูยาว หางกลมสั้น มีสะโพกที่ยาวและทรงพลัง มีขนปุกปุยทั่วลำตัว น่ารักนะคะ อ่ะ ทีนี้คุณครูเลือก ต้นกระบองเพชรค่ะ อ่า ถ้าใครถ่ายรูปมาได้ก็ถ่ายนะคะ ใครไปหาที่ทะเลทราย <laughs> อ่า แหล่งที่อยู่ของต้นกระบองเพชรก็คือทะเลทรายนะคะ ตามโครงสร้างและลักษณะของสิ่งมีชีวิตกับการดำรงชีวิตในแหล่งที่อยู่เนี้ยเหมาะสมนะคะ ทะเลทรายนะคะ ต้นกระบองเพชรเหมาะที่จะอยู่ที่ทะเลทราย เพราะอะไร เพราะว่าต้นกระบองเพชรนะคะ มีขนหรือมีหนามรอบต้นนะคะ แล้วก็รากจะแผ่ขยายบนผิวดินตื้นๆนั่นเองนะคะ อ่ะ จากการทำกิจกรรมทั้งหมดนะคะ สามารถสรุปได้ว่าสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดมีโครงสร้างหรือลักษณะต่างๆที่เหมาะสมกับการดำรงชีวิตในแหล่งที่อยู่อาศัย เพื่อให้สามารถดำรงชีวิตในแหล่งที่อยู่นั้นได้นะคะอ่ะเป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ บทเรียนครั้งต่อไปนะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องโครงสร้างและลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่เหมาะสมกับการดำรงชีวิตในแหล่งที่อยู่ตอนที่สองกันนะคะสำหรับในวันนี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมเลือกมาแค่หนึ่งสิ่งมีชีวิตนะคะหนึ่งแหล่งที่อยู่นะคะ แล้วบอกว่าเขาเหมาะสมกับแหล่งที่อยู่นั้นๆหรือไม่ โดยหรือว่าเพราะอะไรนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอจบคลิปการสอนเรื่องโครงสร้างและลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่เหมาะสมกับแหล่งที่อยู่ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันอีกที่ชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ